เขาบอกว่ามีร้านราเมนนะฮะหรือว่าราเมงเนาะ
ค่ะ
ที่สั่งห้าม
อืม
ลูกค้าถ้าคุณอยากจะนั่งทานเนี่ยนะคุณจะต้องงดการใช้โทรศัพท์มือถือ คือคือร้านเขาออกกฎมาบอกว่าห้ามลูกค้าเปิดคลิปวิดีโอดูขณะกินอาหาร
ค่ะ
เริ่มบังคับใช้ช่วงของมีนาคมที่ผ่านมานี้เลยนะครับ
อืม
แล้วเขาก็เลยออกกฎเหล็กนี้ขึ้นมานะครับ ด้วยการอธิบายเหตุผลที่ว่าเขาบอกในมุมของคนที่ทำราเมนให้คนกินเนี่ยรู้สึกหนักใจที่เห็นลูกค้า จดจ่อจดจ้องอยู่กับโทรศัพท์มือถือ อยากให้โฟกัสกับเมนูอาหารที่อยู่ตรงหน้า
ค่ะ
เพราะราเมนมันคือเมนูเส้น
อืม
ถ้าคุณมัวแต่ดูคลิปดูมือถือ เส้นมันจะอืดรสสัมผัสเวลาการกินเนี่ยมันจะต่างออกไปจากสิ่งที่คนทำเขาต้องการ
อ๋อ
มันจะแฉะมันจะอืด มันจะไม่อร่อย ทีนี้แล้วเขาบอกว่ามันเจ็บปวดหัวใจนะสำหรับคนที่ทำราเมนให้กินเนี่ยเขาบอกมันเหมือนราเมนถูกทำลายไปต่อหน้าต่อตา